สาวหลับลึกคิดว่าสามีมานอนคร่อมร่างก่อนจะนึกได้รีบร้องให้ญาติๆมาช่วยทันที ตำรวจที่สภ.ซับใหญ่ครับได้รับแจ้งวิทยุ 191 ว่ามีเหตุชายเมาสุราบุกเข้าไปในบ้านเพื่อนบ้าน แล้วก็จะทำการข่มขืนหญิงสาวที่บ้านหลังหนึ่ง หลังจากได้รับแจ้งแล้วรีบไปที่เกิดเหตุทันทีครับ ที่เกิดเหตุพบผู้เสียหายที่ชื่อว่านางบีครับอายุ 33 ปี และก็ญาติรอให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าระหว่างที่ตัวเองกำลังนอนหลับอยู่ก็ได้มีชายรูปร่างสูงเนี่ยมานอนทับร่างเพื่อทำการข่มขืน สักพักหนึ่งมีความรู้สึกได้ว่าชายคนดังกล่าวไม่ใช่สามีเพราะว่าสามีออกไปหาส่องหนูตามทุ่งนาซึ่งน่าจะยังไม่กลับเข้าบ้านจากนั้นตนจึงตบไปที่ใบหน้าของชายคนดังกล่าวนั้นจำนวน2 ครั้งชายคนดังกล่าวได้พยายามขอโทษและตนเองจึงร้องตะโกนให้ญาติและก็เพื่อนบ้านมาช่วยก่อนที่ชายคนดังกล่าวนั้นจะวิ่งหลบหนีออกไปตามความมืดแต่ตนจำได้ชัดเจนว่าชายคนดังกล่าวคือเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านห่างกันไปประมาณสัก100 เมตรต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปที่บ้านหลังดังกล่าวตามที่ได้ข้อมูลมาก็เจอนายปิยนิตนามสกุลยังเป็นบุญหรือนายออยอายุ 26 ปีเป็นคนซับใหญ่อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมิกำลังนอนอยู่ในเปลหน้าบ้านเจ้าหน้าที่จึงร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหามาสอบอย่างละเอียดที่สภ.ซับใหญ่โดยนายออยนั้นให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริงเนื่องจากความเมาซึ่งก่อนหน้านี้ 5 วันเคยเสพยาบ้ามาแต่ตรวจฉี่ไม่พบว่าเป็นสีม่วงยอมรับว่าเสียใจแล้วก็อยากจะฝากขอโทษผู้เสียหายทางด้านพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาว่ากระทำการข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถจะขัดขืนได้ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป